ข้าวเหนียวน้ำแกงไว้ยาวๆกับ เอฟ ซี เหนียวน้ำแกงเนี่ยน้ำแกงเนื้อ มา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 ทานพร้อมกันมา โอ้นี่ครับ นี่ราดน้ำแกงเลย เป็นข้าวเหนียวครับ เอฟ ซี เป็นข้าวเหนียวนะครับ นี่ อร่อยเลยแหละ อืม อืม ทานด้วยกาแฟ
มาจากการที่จะทำเหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยวฝากให้มันเมื่อกี้บอกว่าหมอขอ ครบแล้วกี่คนมาแล้ว ไม่เดี๋ยวไม่ได้กินได้ที่ ตั้งหัวจะแม่วะเออตอนนั้นตัวลงวานโน่นไปได้ใจรอบยัง ได้มายังอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้ ลงไม่ได้ไม่มาตั้ง พอตามนี้ก็ตามเรา